ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ครับ Blizzard ล้มแผนโหมด co-op ใน Overwatch 2 แล้วนะครับ จะไม่มีโหมดเนื้อเรื่องให้เราเล่นกันอีกแล้วครับผมว้าวโซเศร้ากันเลยทีเดียวโอเค สวัสดีครับ ชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ กับความเป็นไปของเกม Overwatch 2 ที่เรียกได้ว่าหลายๆ คนเห็นข่าวนี้ผมเชื่อว่าค่อนข้างตกใจกันแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะผมก็พอสมควรแหละนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องโหมด co-op หรือว่าโหมดเนื้อเรื่องที่เล่นกับเพื่อน 4 คนเนี่ย ตอนนี้ทาง Blizzard ได้ออกมาพูดแล้วว่าจะไม่ทำต่ออีกแล้วนะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวล่าสุดที่อาจจะทำให้ชาวเกม Overwatch 2 หรือว่าชาวเกม Overwatch แต่ภาคแรกเนี่ย ที่ติดตามภาคนี้มาเพื่อแบบอยากจะเล่นโหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งย้อนไปช่วงแรกๆเนี่ยผมขอย้อนไปตั้งแต่ช่วงที่ตอน Overwatch 2 เปิดนะ หลายๆคนก็อาจจะเป็นคนที่ซื้อ Watch Point Pack นะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ดังนั้นก็ <laughs> นะครับอาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งเรื่องนี้นะอ่ะย้อนไปสู่ของ Overwatch 2 เปิดช่วงแรกๆนะครับ Blizzard ได้เปิดเผยไปแล้วว่าเฮ้ยเกมเนี้ยจะมีโหมดเนื้อเรื่องนะครับโหมดแคมเปญแล้วก็เป็นภารกิจ co-op เนาะที่จะมีฮีโร่ล็อกไว้ในแต่ละภารกิจพร้อมกับโหมดความคืบหน้าครับคืบหน้าไปตามเนื้อเรื่องไปมี skill อะไรตามนั้นๆ แล้วก็จะมีแบบแยกตามฮีโร่แต่ละตัวอะไรแบบนี้นะครับตอนนั้น Blizzard ได้เปิดเผยว่าจะมีแน่นอนนะครับรอเล่นกันได้เลย ซึ่งในตอนนั้นน่ะหลายๆคนก็ต่างดีใจแล้วก็อยากเล่นเพราะว่าคือ Overwatch 2 เป็น Overwatch เนี่ยต้องพูดว่า Overwatch เป็นเกมที่เนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นมากแล้วเนื้อเรื่องแต่ละ cinematic ออกมาเนี่ยดีทุกอันทุกคนชอบหมดและเนื้อเรื่องคือแบบน่าสนใจ แต่ละตัวมีปูมหลังแต่ละตัวมีเนื้อเรื่องของแต่ละของตัวเองที่หลายๆคนชอบและหลายๆคนอยากเล่น ซึ่งตอนนั้น Overwatch เนี่ยได้ประกาศว่าจะทำแคมเปญใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยที่กล่าวมาทั้งหมดถูกยกเลิกไปแล้วครับทำให้ เป็นสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะเสียใจพอสมควร ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับทุกคน จากเนื้อหาไลฟ์นะครับ Mid Season Live Stream นะครับของ Blizzard ล่าสุดเลยนะครับทางทีมงานนะครับก็ได้เผยว่าภารกิจแบบ co-op เนี่ยแบบเดิมถูกยกเลิกไปแล้วนะครับเนื่องจากความคืบหน้าของการพัฒนาโหมดดังกล่าว ไม่เป็นตามที่คาดหวังเอาไว้ครับผมพร้อมเผยว่าการตัดสินใจเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากยากครับเสียใจเลย เพราะว่าต้องเลือกพัฒนาต่อไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะครับหรือลดขนาดการพัฒนาตรงนี้ลงไป ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อซึ่งเขายกเลิกแล้วล่ะนะครับก็ <laughs> ตามนั้นนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากนี้นะครับโหมด co-op จะไม่ใช่เป้าหมายหลักของทีมงานอีกต่อไป โดยจะผลักดันการเล่าเรื่องในลักษณะคล้ายกับภาคแรกนะครับใครที่ ไม่ทราบว่าเล่าเรื่องยังไงก็คือเป็นเหมือนโหมดหนึ่งที่เอามาในแต่ละซีซั่นในแต่ละช่วงกิจกรรมอะไรแบบนี้ที่จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับพวกแบบอะไรนะ Black Watch อะไรแบบนั้นนะครับ อะไรพวกผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ละ <laughs> นานละอะไรแบบนั้นที่จะเป็นโหมดแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงไป ก็ทำให้รู้เนื้อเรื่องในแต่ละภารกิจของเกม Overwatch นั่นเอง ก็คือจะเป็นแบบเนื้อเรื่องแบบเป็นการแบบนั้นแหละนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของ Cinematic ผสมกับโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือทั้งสองอย่างเปิดมาก็อาจจะมี co-op ก็ได้หรือไม่มีก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็คือไม่มีเนื้อเรื่องหลักเป็นแบบ campaign only และก็คือจะเป็นกิจกรรมมาแทนนะครับ แบบที่เราเล่นๆกันโหมด arcade อะประมาณนั้น ทั้งนี้นะครับโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ชุดแรกจะเปิดตัวในซีซั่น6 ของตัวเกม เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอัปเดตของเกมด้วยว่าในซีซั่น6เนี่ยหรือว่าในอนาคตเนี่ยตัวเกมมีอะไรต่อไปบ้างในส่วนของ roadmap นะ โดยซีซั่น6ของตัวเกมนี้นะครับคาดว่าจะเริ่มต้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับโดยซีซั่นดังกล่าวจะเปิดตัวฮีโร่ตัว support ตัวใหม่ พร้อมกับภารกิจแยกนะครับอย่าง Hero Mastery นะครับที่เป็นภารกิจจับเวลาสำหรับแต่ละตัวละครโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ซีซั่น7 จะมีอะไรมาใหม่หลายอย่างอ่ะเดี๋ยวไว้จะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้แหละนะครับผมก็อ่ะขอพูดถึงบทเนื้อเรื่องก่อนนะครับ ที่ว่ามีการยกเลิกไปแล้วนะครับ ก็ สำหรับผมก็อาจจะรู้สึกเซ็งๆรู้สึกเสียใจนะครับ จริงๆผมอยากเล่นนะ ผมอยากเล่นโหมดเนื้อเรื่องที่แบบว่า คืออ่ะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นภาพที่ผมเปิดให้ดูอยู่ คือเนื้อเรื่อง Overwatch อ่ะมันน่าสนใจมากคือมันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เกมมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนเอาไว้เยอะนะครับสำหรับโหมดเนื้อเรื่องผมเชื่อแบบนั้น แล้วผมเชื่อว่าคนที่ดูช่องผมหลายๆคนก็อยากเล่นเนื้อเรื่องโดยเฉพาะคนที่เล่นเกม Overwatch นะผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากเล่นเนื้อเรื่องเพราะว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจ แล้วก็เรื่อง skill อะไรต่างๆ ที่ทำให้มันแยกมากัน ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบนะส่วนโหมดเนื้อเรื่องแต่ผมอยากรู้อยากเล่น เพราะว่าเกมมัน เนื้อเรื่องมันเข้มข้นอะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับโดยส่วนตัวคิดว่าที่เจอแบบนี้ก็อาจจะรู้สึกเซ็งๆ แต่สำหรับผมก็คิดในแง่ดีไว้อย่างน้อยก็ยังมีเนื้อเรื่องมาให้เล่นกันในส่วนของพวก arcade พวก cinematic ที่จะปล่อยมาให้เล่นตลอด ก็ไปเสพตรงนั้นแล้วกันเนาะก็เสียใจนะครับที่ไม่มีแคมเปญแยกแต่ก็อ่ะ อย่างน้อยครับก็ยังมี roadmap หรือว่ามีในส่วนของสิ่งที่กำลังจะมาในอนาคต ซึ่งก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ เรียกว่าไปถึงซีซั่น7เลยก็ใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็มาพูดในส่วนของ roadmap นะครับของเกม Overwatch 2 ซึ่งเรียกได้ว่า ไปถึงซีซั่น7แล้วนะ นานพอสมควรนะครับอ่ะซีซั่น5ครับ Overwatch จะมีกิจกรรมจำกัดเวลาใหม่ ซึ่งดูจาก map อันนี้ผมก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้เล่นเยอะนะ เล่นเกมเยอะก็อาจจะไม่ค่อยรู้ ก็ต้องรอดูนะเกี่ยวกับอะไรนะ เวทมนต์อะไรอย่างนี้ สิ่งไร้กาจแล้วก็จะมี cinematic นะครับ ก็เป็นรูปหมา ซึ่งก็ไม่รู้ตัวอะไร แล้วก็ Summer Game จะกลับมานะครับ ซึ่งก็อาจจะมีแค่ cinematic อาจจะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีในส่วนของ 5v5 นะครับ mini comp season นะครับ แล้วก็การกลับมาของระบบ On Fire นะครับ ไฟลุกท่วมหัวกระบาลนะครับ ทางด้านซ้ายล่างของตัวละครนะฮะ ก็ตอนแรกออกไปนะครับ สุดท้ายก็เอากลับมา แล้วก็โหมดเวิร์กช็อปโดย Creator นั่นเองครับในส่วนของซีซั่น5นะ ก็น่าสนใจดี แต่ก็ยังไม่รู้ คือด้วยความที่มันยังไม่มีรายละเอียดของกิจกรรมนะครับ Quest Watch ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมาบ้างนะครับ ในส่วนต่อไปครับซีซั่น6ครับภารกิจเนื้อเรื่องนะ ก็อันนี้ก็ที่ผมบอกไปภารกิจเนื้อเรื่องก็จะมาเป็นแบบ เหมือนพวก Star Wars ที่ล่าสุดอะไรแบบนั้นก็คือเป็นเนื้อเรื่องแบบนั้นเลย แต่ว่า Star Wars มันก็เหมือนแยกออกมาเนาะไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้เหมือนเป็นแบบอีกไอ้นี่นึงนะครับไม่ได้เป็นแบบ เนื้อเรื่องหลักนะฮะซึ่งเนื้อเรื่องหลักก็น่าจะมาตรงนี้แหละในซีซั่น6ก็นานอยู่ซีซั่น6ก็แต่ก็จะไม่มีในส่วนของ Hero Mission พวกแบบภารกิจอะไรแบบนั้นที่แบบเป็น skill เนาะก็คือเป็นเล่นเหมือนเล่นตัวละครปกติแหละแต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่มาเป็นกิจกรรมให้เล่นนะเป็นแบบ arcade ให้เล่นนั่นเองแล้วก็ฮีโร่สาย support คนใหม่นะครับที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าจะมาในส่วนของ ซีซั่น6นะครับแล้วก็โหมดใหม่ครับ Flashpoint อ่ะซึ่งโหมดนี้ผมก็อาจจะยังไม่มีรายละเอียดเนาะว่าเป็นโหมดยังไงแต่ก็จะเป็นโหมดหลักใน Overwatch 2 ด้วยนะครับเป็นแผนที่อินเดีย อินเดียก็คือโหมด Flashpoint ก็คือจะ feeling เหมือนแบบโหมด Push นั่นแหละที่แบบเป็นโหมดใหม่ที่เอามาเล่นเลยนะก็น่าสนใจดีนะก็ดีครับจะได้มีโหมดใหม่ๆเยอะก็จะมีในส่วนของแผนที่อินเดียนะครับที่เคยเปิดเผยมาไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็ในส่วนของ Gothenburg นะครับผม2ด่านที่จะมาในอนาคตครับ และในส่วนของซีซั่น7นะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับฮีโร่แท้งคนใหม่ ที่กำลังจะมาในซีซั่น7นะครับซึ่ง ดูจากภาพเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไอตัวนี้แหละนะครับคิดว่านะถ้าข้อมูลของเกมเขาเปิดเผยมาตามนั้นก็อาจจะเป็นแท้งตัวใหม่ล่าสุดในซีซั่น7ก็ดูจากอาวุธแล้วน่าจะเป็นตัวตีระยะใกล้หรือเปล่าเพราะดูอาวุธก็ดูไม่ค่อยออกว่ามันปืนหรือมันเป็นดาบหรือเป็นอะไรนะฮะแล้วก็กิจกรรม collabo ใหม่นะครับเป็นโหมดเวลาจำกัดนะครับแผนที่ Control ใหม่กิจกรรมฤดูหนาวใหม่ภารกิจเรียนรู้ฮีโร่ใหม่ใน multiplayer รีวิว Roadhog ครับการกลับมาของโหมดที่แฟนเกมชื่นชอบเปิดตัว cinematic การกลับมาของ Competitive Mystery Hero คลังข้อมูลตำนานของเกมแล้วก็ Rework Sombra ครับ ก็หลายๆอย่างไปทำในซีซั่น7เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Roadhog ที่หลายๆคนก็นะตอนนี้คือมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะบ้องแบงกระบองแปงละไม่น่าเล่นละ <laughs> ก็นะก็จะไป rework ในซีซั่น7เลยนะซีซั่น7ก็น่าจะอีกนานเลยน่าจะประมาณช่วงสิ้นปีเลยเนาะใช่ไหมตามเวลาไทยคิดว่ามันนั้นนะครับผมแล้วก็ในส่วน Sombra ก็ไป rework ช่วงนั้นเหมือนกันก็นานเหมือนกันนะ จริงๆ Sombra ผมก็เก่งนะแต่ก็นั่นแหละอาจจะ rework ไปอีกรูปแบบนึงที่ทำให้มันเล่นอีกสไตล์นึงหรือว่าแยกการเล่นหรืออะไรต่างๆก็ต้องรอดูกันในอนาคตเนาะซึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดนะครับในส่วนของเกม Overwatch 2นะครับซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากเพราะว่ารายละเอียดจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมาให้เห็นเยอะเนาะมันก็แค่เป็นแบบเป็น roadmap มาให้ดูกันก็เลยมาพูดให้ฟังกันซึ่งหลักก็ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับที่ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับไม่มีการพัฒนาแล้วก็จะมาเป็นในส่วนของตัว arcade ให้เล่นกันนะก็ลองมารอดูกันต่อไปนะUprising Storm Rising อะไรประมาณนั้นอ่ะเพิ่งนึกชื่อออก <laughs> นะครับผมอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับหากข้อมูลใดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่ามีความเห็นยังไงกับการที่ยกเลิกในส่วนของเนื้อเรื่องกันไปนะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคอมเมนต์ไปทางเชิงที่เสียใจเชิงที่รู้สึกเซ็งรู้สึกไม่โอเคผมว่าพอสมควรอ่ะเดี๋ยวผมมาลองอ่านคอมเมนต์กันเนาะก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับเกมนี้ก็ผมก็ยังเล่นต่อไปนะครับก็เล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอ่ะก็ฝากติดตามด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ